ดอกลำไยสวนใครนุชสวนพี่อ้อนะครับวันนี้นุชไม่มีไม้นะครับไม้มาอยู่พี่สองคนนี้แล้วแม่คนไหนพี่อ้อพี่อ้อยกมือ
พี่อ๋อค่ะ
<laughs> อันนี้อาลู่นะครับ
ครับ
อาลู่เป็นใครอาลู่คือผัวของพี่อ้อนะฮะ
เออ
เนี่ยครับดอกลำไยสุสานทางใบสวยงามมากๆเลยเดี๋ยววันนี้พี่อ้อบอกโหตื่นเต้นเหมือนกันกังวลเนี่ยจะเป็นยังไงไม่ต้องกังวลนะครับบอกพี่อ้อไปแล้วเดี๋ยวเราคุยกันสบายๆแล้วไปดูสวนด้วยกันนะฮะอันนี้พี่อ้อจำได้ไหมเนี่ยทำสารวันที่เท่าไหร่
อันนี้วันที่13
13 เดือน
13
13เออ
พฤษภา
13 พฤษภาโอ้โหว่าแล้วออกดีนะครับพอดีตรงกับวันเกิดผมพอดีเลยเนี่ยทำสารเนี่ยออกดีนะฮะเป็นวันดีอยู่แล้วอันนี้เห็นดอกเสมอมากเลยเนาะพี่อ้อเนาะ
ใช่ตกเสมอแล้วช่อยาว
พี่อ้อได้ข่าวตรงนี้มันก็แรงไหมฝนตกบ่อยไหม
ไม่บ่อยค่ะ
แรง
แรงแรงจ้ะแรงแรง
แรงพี่อ้อ
น้ำ
แรงอยู่
บอกแรง
น้ำน้อยไม่ค่อย
ใช่
น้ำก็ไม่
ได้น้ำ
ไม่มีน้ำนะครับแต่การออกเหมือนแบบฝนตกเยอะเลยพี่
ค่อยได้น้ำ
ไม่ค่อย
อ้อบอกว่าข้างนอกเนี่ยสวยแล้วนะนุช ข้างในสวยกว่านี้อีกเราไปดูไหม
สวยมาก
เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันไปกันต่อครับ
เออ
ต้นอย่างนี้ยังออกเลยดูดิ
อันนี้ต้นมันเหมือนไม่สมบูรณ์เนาะพี่อ้อเนาะยังออกปกติเลย
ใช่ ออกเลยดีแล้วยาวด้วย
อันนี้แปลงนี้กี่ต้นพี่
แล้วทำ 200ค่ะ
200อันนี้เราถือถุงมาด้วยนะนุชพี่อ้อเอาสปอนเซอร์ให้นะฮะถือไปด้วย200ต้น
ใช่
ปกติพี่อ้อฉีดสารเท่าไหร่
สานไป
อาลูฉีดสารเท่าไหร่ ครั้งละกี่ถังฉีดได้ฉีดบำรุงก่อนดีกว่า
8ถังครับ
ไม่บำรุงกี่ถังบำรุงอ่ะ
บำรุง 3 4 3ถังเนาะ
ปันลุง 3ถัง
3ถังใช่ไหมฮะ
ครับครับ
ครับแต่ครั้งแรกก็ฉีดสารไป8ถัง
ใช่ค่ะ
แล้วครั้งที่2ครับอาลู
ครั้งที่สองก็7ถัง
7ถังเอาลดลงมา
ลดลงมาถังหนึ่ง
แล้วครั้งที่ 3ก็6ถังนี่ป่ะ
เหลือแค่5ถัง
5ถังครั้งที่3 5ถังนะนุช
เออ
5ถังแล้วก็ลดลงมาเรื่อยๆเท่ากับมันก็ลดมาตลอดทุกรอบเลยเนาะสรุปก็คือ8
เออลด
7 5 5โอ้ย8
7 4
7 5 8 7 5 4 ด้วย
รอบที่ 4 เออลงอีก
นี่แล้วได้ข่าวว่าอาลู มีรอบโดนฝนด้วยไม่ใช่เหรอ
รอบแรกอะ
ใช่
รอบแรกโดนฝนอีกขนาดโดนฝนนะ
ลงฝน
ฉีดแล้วฝนตกใส่อ่ะ
ใช่ใช่
ตกหนักเลย
เดี๋ยวเราไปดูกันมันไปถึงตรงไหนอะลูก
โอ
ฝั่ง้ข้างในนะ
เอาเหรอ ผมนึกว่าอยู่แค่ตรงนี้นะเนี่ย
ข้างในนู่นน่ะสวยสวยมากเลย
ข้างในสวนกันนี้อีกเหรอ
28 วันมา
<laughs> ข้างในก็สวย
เอ้ยไม่ใช่สิ18 วันเห็นชัดเลยอ่ะ
ข้างใน
นี่เดี๋ยวเราดูดอกกันนี่เอาลูกมาดูดอกตรงนี้นิดนึงนะครับ
ใช่ไหมวะ ใช่ป่าวะ 18หรือ28 28มีไหม
เนี่ย
อืม
ถ้าเกิดดอกตัวผู้บานดอกแรกอะแล้วดอกที่สองเป็นตัวเมียจะดกเนี่ยมีตัวเมียแล้วนะลูกรู้จัก
28
ใช่
ตัวเมียใช่ไหม
อันนี้เนาะ
ใช่
ต้นตั้งนี่
ตัวเมียเหมือนกระจูเด็กอะลูก
ครับเออ
อันนี้เด็กเล็กนะมันเล็กมากเลยนะ แล้ว <laughs> ก็จะมีไข่อยู่สองข้างนะครับ
อืม
ตัวผู้ก็จะเหมือนเป็นบานๆนี่คือตัวผู้นะฮะ
ครับ
ใช่ แล้วก็เวลาผสมกันนะเขาต้องอาศัยผึ้ง
อืม
กับลม นะครับลมผสมกันได้
นี่ไม่ได้ปล่อยผึ้งยังมีผึ้งเลย
เพิ่งเก็บนะ
ใช่ก็ผึ้งสวนอื่นมาครับ
เออ
เนี่ยฮะแล้วก็น่าจะดกนะเพราะออกแบบเนี้ย นะครับเดี๋ยวไปดูข้างในเขาบอกว่าสวยกว่านี้มีอีกวะนุชมันสวยขนาดไหนวะนะ
อืม สวยกันนั่น
มันอันนู้นมันมาไวมาก
ใช่
ฝั่งนู้นมาข้างในมาเร็วกว่า
ข้างในออกเร็ว
เร็วกว่า
ออกเร็วกว่า
กว่าเหรอ
เร็วกว่าฝั่งนี้
ข้างนอกเนี่ย
ฉีด3ถังแปลงนี้ก็โอ้โหลุ้นเลยแหละว่าจะเอากี่ตันดีเนี่ย มันออกมีกิ่งไหนไม่ออกไหมลูก
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีอ่ะ
มันเกิงอ่ะ <laughs> ออกเกิง
เหรอ
มันเหลือแต่ไม้ค้ำอ่ะ
ไม้ค้ำพี่อ้อบอกเหลือไม้ค้ำนุช
เหลือไม่ค้ำ
ลูกบอกไม้ค้ำไม่ออก
น่าจะไม้ค้ำนะ
เอาข้างในต้นใหญ่ที่
เนี่ย
นี่
เอาเหรอจริงๆแล้วมันมากลับรถตรงนี้ได้เหรอ
ฝั่งนู้นก็ กลับได้
ใช่
ผมก็ไปกลับรถตรงนู้นทุกทีเลยผมนึกว่าหมดเขตสวนแล้วขี่ไม่เคยถึงตรงนี้หรอก
เออ
ผมก็งงนะลูก ลูกฉีดยาอะไร3ถังฉีดตรงไหนวะลำไยมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
ครับ
ไปนู่น
งง
โอ้โหนี่นูดู โอ้โหนี่ตรงนี้สวยต้นมันเลอะเลยอะ
แต่
ข้างในนั่นนะ
เราคนละเจ้านะ
ฝั่งนั้นไม่ใช่ละ ข้างใน
นี่อ่ะดูนี่ดิ
นี่ล็อกนี่สวย
โอ้
ตัดหญ้าแล้ว
ว่าแล้วเอาลูกหลงสวนเลยเนี่ย
มาตัดหญ้าคนเดียวอ่ะ
เหรอ
พี่ได้อยู่ไหม
ตัดแค่หน่อยเร็ว
ได้อยู่ไหม
นี่ผมกำลังเจอแล้วต้นไหนไม่ออกคือต้นนี้ฮะลูกทำไมต้นนี้มันถึงออกไม่เต็มอ่ะ
ต้นนี้ ไม่มีน้ำ
ไม่มีสปริงเกอร์
ไม่มีสปริงเกอร์ครับ แต่ว่ามันก็ออกตามลำ
อ๋อ แต่มันก็ออกอยู่นะ
แค่นั้นครับออกอยู่
แต่มันก็ออกอยู่นะนุชเนี่ยฮะคือการที่มีน้ำแล้วไม่มีต่างกันตรงนี้แต่ถ้ามีน้ำเนี่ยองค์ประกอบมันจะครบ
ครับ
แต่ถ้าไม่มีน้ำมันก็ยังออกไง
ไม่อยากออก
อาศัยฝนก็ยังออกนะแต่มาช้าหน่อย
ไล่ฝนนะ
เนี่ยครับก็เลยดูว่าสุสานทางใบก็ยังสามารถทำให้ลำไยไม่มีน้ำออกได้นะแต่อาจจะออกไม่เต็มนะครับ เนี่ยฮะไปดูต้นเดียวครับเอาไว้เป็นเคล็ด
ต้นเดียว
มีแค่ต้นนี้ต้นเดียว
เพราะว่านะโกไว้นั่ง
ไม่ออก
เนี่ยที่พี่ถ่ายให้ดูอ่ะต้นนี้เนี่ยดูดิ
ใช่
เนี่ยดูที่ท่อดิที่พี่ถ่ายที่จ่ายส่งให้
ไหนไหน
ก็ใหญ่
นุชดูอ่ะ มันยาวแล้วมันเขียวดูดิมันเนี่ย มันยาว
ดูดิตื่น
ไม่รู้
มาก
เต้นมากเลยพี่อ้อ
โอ้เนี่ย
ใช่เขย่าเล่นดูไหม
ที่ถ่ายให้ดูเนี่ยดูดิมันยาวนะขนาดมันเป็นกิ่งกระโดงเนี่ยมันยาวนะดูมันสูงมันแล้วมันก็เขียว
โอ้โหดอกหนึบเลยอะนุช
ดูดิ
เอาตรงนี้เต็มเลย
นี่มาดูมันลองเขย่าดู
เอาไว้ถือวันเก็บ
เฮ้ยเหลือให้เจ้าของสวนเขย่าดีกว่าเว้ย
ฮะ
เดี๋ยวถ้าเกิดมันนั่นเดี๋ยวเขาจะได้มาด่าเราพี่
ไป
เอาลูกมาเขย่าเอง
ไปกาเขย่า
เดี๋ยวเขย่าเขย่าเขย่า
ขยับแล้ว
ปึ๊บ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 
หมด
โหนี่มาดู
โอ้ เต็มเลย
อันนี้คือดอกที่หนึบจากการเขย่านะครับดูตัวเมีย
เออ
ใช่เขย่าโหเขย่าให้มันแรงๆหน่อยนะลูก
โอ้ กูหลุด
กลัวหลุด
หลุด
เขย่าเอาลูกบอกเขย่าไปหลุดหมดทำไมวะเนี่ยไปดูลูกพาเดินดู
เออ
โอ้ดูหนึ่งเห็นไหมสวย ตรงนี้มา
เฮ้ยนี่ก้านนี้โอ้โหดอกนี้สวยนี่โอ้โหพี่อ้อ
เนี่ยดูถ่ายเออใช่ดูมันทำไม
เนี่ย เดี๋ยวพี่เก็บกิ่งนี้ไว้นะพี่อ้อนะเอาไว้แบบไว้ถ่ายรูปยาวๆมันจะมีกิ่งหลงแน่เลย
มันสูง ใช่ดิ
คะแนนออกหมดแล้ว
อันนี้ก็คือใช้ซิงค์ดึงนะใช้ซิงค์ดึงกับ15 2 17ถังแล้วประมาณ600-700 บาทเอง
ใช่
600-700 บาทต่อการบำรุงแต่ละรอบใครว่าแพงก็ลองไปคำนวณเอานะครับว่ามันแพงตรงไหนนะฮะ
ดูดิ มันยาวนะมันไม่ใช่
โอ้มุมนี้โอ้โห
เนี่ย
ฝั่งนี้มาก่อนนะ
นี่มันยาวนะมันยาวมากเลย แล้วมันก็ใหญ่ด้วยนะมันไม่
อันไหนพี่อ้อตรงไหน
เนี่ยดูดิ
เดี๋ยวเอาไม้ก่อนใกล้ๆ ตรงนี้ใช่ไหมั
ม นยังดูดิมันยาว
พี่อ้อบอกมันยาว
แล้วก็เขียวกิ่งเขียวดูก้านเนี่ยมันใหญ่อ่ะ มันไม่เคยได้อย่างนี้
พี่อ้อบอกทำลำไยมาก็ถามว่ามันบรรยากาศแบบนี้มัน จริงๆมันเกิดขึ้นอ่ะพี่หันมาทางนี้เลยบรรยากาศแบบนี้จริงๆแล้วมันไม่ได้เกิดจากตัวสูตรสารอย่างเดียวนะพี่มันเกิดจากความไว้วางใจของพี่อ้อด้วยอันดับหนึ่งเลย
ความใส่ใจเนาะ
ครับ
ใส่ใจการดูแลดูครับการเก็บกงเก็บกิ่งงานอะไรแบบเป็นระเบียบเรียบร้อย
เมื่อเช้าออกฉีดยาแต่ตี 5
ใช่เมื่อเช้าตียาตี
ใช่
5แล้วก็
เช้า
พอมั่นใจแล้วเนี่ยมันจะมีวิธีการออกมาเอง วิธีการไม่ได้มีอะไรเลยก็คือคุยกันปกติพี่อ้อบอกว่าทำยังไงก็ได้ให้มันออกก็เลยบอกว่าดีไซน์ว่าพี่อ้อใจเย็น แปลงเนี้ยใจเย็นเลยเพราะว่าเราหาเวลาที่เหมาะสมเพราะว่าน้ำเราน้อย
อืม ใช่
ถ้าพี่อ้อทำตั้งแต่มีนาป่านี้ไม่รู้เป็นยังไงเพราะน้ำไม่มี
โอ้
โอ้โห
ใช่ไหม
ใช่จ้ะ
แล้วรอแบบอันนี้วันที่เท่าไหร่นะ13 พฤษภาเป็นวันที่ดีด้วยแล้วก็ลงตัวพอดีเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันต่อ
จ้ะ
โอ้โหชื่นใจ
โอ้
ถอนไหม
5 ปี
สักหน่อยไหม
เนี่ยแบบ มีกำลังใจกินมากเลยอะ
<laughs>
ดูเป็นศอกเลยอะ
เป็นศอกเลย
เนี่ยลูกวัดเป็นศอกเลยฮะ
อืม
นี่
แบบ
ปีหน้านะครับใครมีแปลงไหนว่างนะครับจะให้อาลู่เช่าบอกได้เลยนะครับเดี๋ยวอาลู่เช่าหมดเลยนะฮะเพราะว่าอะไรรู้ไหมและที่สำคัญคือแปลงเช่าไม่ว่าจะเป็นของใครอ่ะจะได้ดูแลอย่างดีด้วยปุ๋ย
ครับ <laughs>
วัดติเป็นศอกไหม
กิฟฟารีนเอาไปฉีดพ่นเลย เขย่าโหเป็นศอกเลยนี่
เป็นศอก
หุ้ยแต่แบบ พี่อ้อดูก้านนี่ก้านมันใหญ่
ใช่ก้านมันใหญ่เนี่ย
ก้านใหญ่
ก้านมันใหญ่
อืม
ประเด็นคือก้านมันใหญ่
พี่ลองเขย่าดิพี่เขย่าดิลูก
ตอนนี้ก้อยเลย
เขย่าแบบ
<laughs> เออ
โอ้นี่ติดหนึบมากเลยดอกติดหนึบเดี๋ยวพาดอกไปเมื่อไหร่เนี่ย
ผ่าไปเมื่อวันก่อน
เมื่อวาน ก็เดี๋ยวเมื่อวันก่อนนะฮะ
ก็ที่วันที่ 3 วันที่ 1วัน
อาลูกบอกเมื่อวันก่อน
เออวันที่หนึ่ง
ก่อน
เดี๋ยวอีก 7-8 วันพาใหม่
ครับ
ครับพาบ่อยๆเลยไปพี่อ้อเราเดินไปดูกัน
มันดูต้นนี่ต้นไม่ใช่ว่าจะสมบูรณ์มากนะเพราะเราเช่าเขาเนาะเรามาบำรุงอ่ะ
ครับ อันนี้ต้นแต่งสาวนะ
ดูดิโอ้โห
ใช่
ได้ขนาดนี้แบบ ขนาดเขา
โอ้โหดูมาดูกันนี้ป้าดูแต่ละอันอันนี้คือซิงดึงนะ
โอ้นี่อ่ะดูดิ โอ้โห
อันนี้ซิงดึงนะไม่ใช่ เจอมิเน็ตไม่ใช่อะไรนะซิง
อันนี้สองศอกแล้วนะ
ศอกแล้วนะศอกกว่าดิครับ
โอ้โหแล้วก้านข้างๆเนี่ยเห็นไหมก้านข้างๆเนี่ยมันก็ยาวแล้วมันก็ดูดิ
เนี่ย
มันก้านมันใหญ่แล้วมันก็ยาวด้วย
มีแต่ตัว เมียเนี่ย
นี่ตัวเมียมาแล้วนี่
มีแต่ตัวเมียเนอะ
เนี่ยที่ถ่ายให้ดูเนี่ย
ใช่ ไปเดินดูมุมนี้ป่ะ
เออมีแต่ตัวเมีย
โอ้โหชื่นใจแทนเหลือเกิน
เออต้นนี้ตัวเมียหมดเลย โอ้โหแล้วดูดิ
ยัง
ดูสภาพก้านเนี่ยกิ่งดิ กิ่งอย่างนี้ดูก็ยังเอายังออกให้อ่ะ
คือจริงๆแล้วนะฮะการได้ใช้ปุ๋ยยูฟลีนน่ะมันไม่ต้องบอกอะไรเป็นคำพูดมากมายดูจากสีหน้าพี่อ้อก็รู้แล้วดูจากอารมณ์ดูจาก นะครับ
ยิ้มได้เต็มไอ้นี่เลย
ก็รู้แล้วว่าพี่อ้อนี่ที่เราเห็นความออกเสมอเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ความออกเสมอแล้วเดี๋ยวเราก็จะมีโอกาสไปเยี่ยมชมแปลงพี่อ้อแปลงที่ทำไปอีก2ล็อกอันนั้นน่ะ พอพี่อ้อรู้สึกว่าแปลงนี้ออกแบบนั้นแปลงนั้นก็มั่นใจเต็มร้อยเลยดีเพราะว่า
โอ้ยยังไงคิดว่าน่าจะสวยกว่านี้
ยังไงก็ออกอะ แปลงนั้นคือแปลงนั้นเป้าหมายเยอะนะครับเป้าหมายเกือบ30 ตันได้เนาะได้ไหมถ้าเต็มที่อะมีโอกาสไหม
โอ้ปีแล้วได้ยังได้30ปีนี้หวังว่า50อ่ะขั้นต่ำอ่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวรอเอาง่ายๆเอามากกว่าเดิม
โอ้โห
ปีที่แล้ว
ก็พอ
ปีแล้วออกไม่เต็มสวนนะยังได้ขนาดนั้นเลย
เดี๋ยวปีหน้าเอามากกว่าเดิม
ใช่
ปีนี้เอามากกว่าปีที่แล้วเป้าหมายแล้วมากกว่าพอแล้ว
ใช่ โอ้โห
อ๋อแล้วมันก็อ้อมไปทางนู้นเหรอ
ใช่จ้ะเนี่ยใส่ไป
ครับ ถึงที่ป่าไผ่เนี่ย
ขึ้นไปถึงนู่นน่ะ
ที่เป็น10 ไร่นะมั้งเนี่ย เฮ้ยลูกลำไยเยอะนะ แปลงนี้ลำไยเยอะนะ
เยอะแต่เขา
แปลงนี้15-20 ตันได้นะแปลงนี้ได้นะ20 ตันนะต้องได้แปลงนี้เพราะลำไยเยอะต้นไซส์เนี่ยลูก
อืม
พี่อ้อเนี่ยต้นไซส์เนี่ยประมาณเกือบ200 โลได้นะ200-300 โลได้นะไซส์เนี้ย ได้แน่ๆเลยเป็นลูกอะเพราะว่าช่อเราจะดูน้ำหนักดีหรือไม่ดีเราดูได้เลยว่าช่อใครช่อมันแล้วมันเป็นช่อที่เสมอกัน เพราะฉะนั้นเวลาออกลูกเราจะดีไซน์ได้เลยว่าช่อนึงต้อง8
อืม
ขีดถึง1 โล แล้วลองนับดูดิมันกี่ร้อยช่ออะ
โอ้โห
เนี่ยประมาณ ที่ผมเคยทำไซส์เนี่ยมันได้37 ตะกร้าที่สวนผมอะ
อืม
450 กิโลอะ แล้วถามว่าต้นพี่อ้อนี่ไซส์ใหญ่หมดเลยนะไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่หมดเลยนะ เพราะฉะนั้นน้ำหนักนี่ตีไปต้นละ200 โลก็กี่ต้นแล้วอะ
ครับ
200อ่ะ
200 ต้นก็40 ตันแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย มีลุ้นนะมีลุ้นเงินล้านเลยนะแบบนี้จริงๆมีลุ้นเงินล้านนะ
มองไปข้างบนดิเห็นไหมมันแบบมันเสมอกันเห็นไหม
ใช่ใช่
มองไปข้างบนมันเสมอมันดูดิ
อ่ะปิดนี่เลยนะครับนี่นะครับก็เป็นตัวอย่างนะครับของสวนพี่อ้อกับอาลู่นะครับที่ไว้วางใจเดี๋ยวว่างนี้ก่อน
เออ
ไว้วางใจเรานะครับทำให้มันเกิดภาพบรรยากาศแบบนี้นะครับเราก็ต้องขอบคุณพี่อ้อด้วยนะนุช ที่เชื่อใจและมั่นใจถ้ามันไม่มั่นใจตั้งแต่วันนั้นที่คุยกันก็คงไม่มีบรรยากาศแบบนี้
อืม
นะครับพี่อ้ออยากฝากอาลู่อยากฝากอะไรใครไหม
อืม
บอกอะไรไหม
ฝาก
คนที่
กูรักเมียจังเลยอะไรบอกไหม กู
คนที่
<laughs>
รักอ้อจังเลยนะพี่อ้อจังเลยบอกอะไร
ไม่เคย ลองใช้ก็เนาะ
ให้อย่าฝากให้ไปทำฟันก่อน
พี่อ้อ <laughs> ไม่อยากพูดเยอะใช่
คนที่ยังไม่เคยเปิดใจลองเปิดใจใช้ดูนะคะตอนแรกก็ไม่มั่นใจแต่ได้ใช้แล้วโอ้โห เกินฝัน
ใช่
ได้ดังไม่เคยได้ก็เนี่ยได้เลยลองใช้ดูนะคะกิฟฟารีน
สุดยอด
สุดยอดค่ะ
และพี่อ้อชอบอีกอย่างหนึ่งครับทุกครั้งที่พี่อ้อไปซื้อในทุกๆเดือนพี่อ้อจะได้รับเงินปันผล
ค่ะ อืม ใช่ใช่ยังมีค่าน้ำ <laughs> โอ้ยได้มาก2-3
<laughs> และเงินปันผลเดือน 1,000 2,000 ได้ไหม
พันก็มี
2-3 พันนะครับก็ได้ค่าน้ำชานะฮะ
ได้อยู่
นะครับโอเคนะครับไปก่อนขอบคุณนะครับที่ติดตามชมช่องทางทำสวนลำไยกับนายชาตรีนะครับเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวที่ไหนและไปดูสวนใครฝากกดไลค์กดติดตามกด
บ๊ายบายค่ะ
Subscribe กันด้วยนะครับไปก่อนครับบ๊ายบาย